คำแนะนำคืออยากให้เกิดผลกับที่นี่คือ 1 กับ 2 เพราะว่าถ้าเราทำ1กับ 2 ไม่ได้ ธรรมชาติ 3 จะแทนที่โดยอัตโนมัติ ไม่ว่าที่สำนักงานใหญ่หรือที่ไหนก็แล้วแต่ 1 คืออะไร 1 คือโอกาสที่จะสร้างรายได้ ถึงแม้เราไม่ได้ขายตรง แต่เราแนะนำถูกไหมฮะ ให้ลูกค้าไปหาซื้อได้ ถ้าไปซื้อกับ dealer dealer ขายดีเขาก็มาสั่งซื้อกับเรามาสั่งซื้อกับ telesales ไปเรื่อยๆ telesales จะขายได้ง่ายขึ้น ไม่อย่างนั้น telesales ตอนนี้ก็อาจจะเจอปัญหา โอ้ยสต็อกยังบวมของยังบานเบอะขายไม่ออกไม่สั่งแล้ว ไม่มีใครเขาอยากสต็อกมากถูกไหมฮะ นี่คืออันที่ 1 โอกาสที่จะสร้างรายได้ อันที่ 2 คือโอกาสในการบริการ ไม่ว่าสร้างรายได้หรือไม่สร้างรายได้ อย่างน้อยแบบ 20 ปีซินเน็คก็ต้องไม่ธรรมดา ในเรื่องของการให้บริการก็ต้องเนียบในระดับหนึ่งของหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ ถ้า 1 กับ 2 เราทำไม่ได้ เราก็จะทำลายทั้งโอกาสลูกค้าแล้วก็แบรนด์ เห็นภาพไหมฮะตรงนี้ อย่างขั้นตอนเชิงรับเอาง่ายๆ มันมีอยู่ใน handout อยู่แล้วไปทบทวนได้นะครับ ผมไม่ต้องสอนในรายละเอียด เพราะเราได้เห็นของจริงเติมรายละเอียดไป สิ่งหนึ่งที่ควรต้องเอาไปใช้ให้ได้คือประโยครับสายที่สั้นๆ กระชับกระชับ ไม่ต้องยาวอะไรมาก ดูตัวอย่างนิดนึง สวัสดีค่ะหรือครับซินเน็คอายาฝ่ายก็ได้ แค่นี้ก็โอเคแล้ว หรือสั้นกว่านี้ก็ได้ แต่ขอให้มีประโยครับ อย่ามีแค่สวัสดีค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่พอถูกไหมฮะ ง่ายๆ อันนี้ก็ได้ที่บอกง่ายๆ สั้นๆ กระชับ และที่ไม่ควรลืม เพราะมันกลายเป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่ต้องทำแล้ว ถ้าเราฟังจาก Honda คืออะไรฮะ ถามชื่อ แต่ถ้าแบบผมเมื่อ name changing technique หมายถึงแลกเปลี่ยนชื่อ ขอโทษนะคะอารยากำลังเรียนสายอยู่กับคุณ คือบอกชื่อเราก่อน อันนี้คือการแลกชื่อ หรือถามตรงๆเลยโทษนะครับกำลังเรียนสายอยู่คุณอะไรครับ อย่างนี้ก็ได้ เพราะเราถามเราเรียกชื่อตลอดตลอดในงานเชิงรับมันก็จะ happy ที่เหลือก็จะเข้าขั้นตอนปกติ จบก็คือขอบคุณนะครับที่ติดต่อมาสอบถามข้อมูล ง่ายๆสั้นๆ แต่ว่าไม่รู้เราทำหรือเปล่า แต่ถ้าผมแนะนำให้ผู้บริหารหลายที่ทำคือจะต้อง track record ให้ได้ว่า ที่ศูนย์ที่ฮอตไลน์หรือที่ไหนก็แล้วแต่แต่ละวันมีโทรศัพท์เข้ามาทั้งหมดกี่ครั้ง แต่ละครั้งเป็นเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเป็นเรื่อง complain สมมติแต่ละวันเฉลี่ยเข้ามา100ครั้ง 50 ครั้งเป็นเรื่อง complain แสดงว่านี่คือ serious ต้องรีบแก้ แต่ถ้าเกิด100ครั้ง 30 ครั้งเป็นเรื่องสอบถามรายละเอียดสินค้า เอ๊ะแสดงว่า PR หรือ Marketing ตอนนี้เริ่มได้ผล ลูกค้ากระตุ้นความสนใจ ถูกไหมฮะ มันก็จะไป convert ให้กลายเป็น sales ในอนาคต 10% เป็นเรื่องของสอบถามตามเรื่องอะไรต่างๆ นี่คืองานเชิงรับทางโทรศัพท์ มันจะช่วยสร้างทั้งเรื่องของบริการแล้วก็รายได้ ครึ่งวันแรก หมดวาระแต่เพียงเท่านี้ มีคำถามไหม อย่าถามเลยหิว ไม่มีคำถามบ่ายมาว่ากันต่อทั้งเรื่อง Service Face to Face เดี๋ยวมีเวลาแล้วก็มาเจาะเรื่องอื่นกันเพิ่มเติมไป